จริงๆก็ไม่ได้ติดตัดสินใจนานเลยครับก็รู้สึกว่าถ้าถ้าถ้าโอกาสมันมาเราก็ต้องคว้าแล้วครับตอนนั้นก็คือนำเสนอสิ่งที่แบบเป็นความจริงนะตรงนั้นอะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างในมุมมองที่แบบบางคนอาจจะไม่ได้สังเกตเห็นอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ใช่ว่าเข้าไปแล้วแบบ จะทำอะไรก็ได้มันต้องแบบคำนึงว่าทีมต้องการแบบไหนทีมพร้อมที่จะให้เราถ่ายตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยครับการที่เราแบบอยู่ในช่วงเวลานั้นแล้วเราเก็บเวลา moment นั้นได้อะ มันจะไม่มี moment ไหนมาแทนที่ moment นั้นได้อีกอะครับคือมันจะเกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวอะเราคิดว่าอันนี้เป็นเป็นใจความที่ช่างภาพควรทำฮะก็เหลือแค่ก้าวเดียวจริงๆก็คือแบบฟุตบอลโลกครับถ้าวันหนึ่งได้ได้ไปยืน ตรงนั้นกับทีมชาติไทยมันก็น่าจะเป็นแบบ สุดยอดของความฝันแล้วครับ สวัสดีครับผม ศุภกิตติ์ วิเศษอนุพงศ์ช่างภาพช้างศึกทีมชาติไทยครับ ตอนนั้นเป็นยุคของพี่ซิโก้ครับก็ได้รับการทาบทามครับหลังจากตอนนั้น ทางช้างศึกเขาเริ่มหาช่างภาพก็ได้รับการทาบทามมาแล้วก็แบบเริ่มบีฟกันแล้วก็ตอนแรกที่คุยกันก็คือลองไปถ่ายแมตช์หนึ่งก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ยาวมาเลยครับ ก็ตื่นเต้นนะเพราะตอนนั้นเรายังแบบเพิ่งก้าวเข้าไปในทีมอะโดยส่วนตัวก็รู้จักกับนักกีฬาหลายคนหลายๆคนอยู่แล้วที่เป็นทีมชาติในตอนนั้นนะครับพอเข้าไปก็เกรงๆนิดนึงหลังจากนั้นก็พอเริ่มแบบรู้จักกันมากขึ้นชินกันก็ ก็อยู่ได้ครับ จริงๆก็ไม่ได้ติดตัดสินใจนานเลยครับก็รู้สึกว่าถ้าถ้าถ้าโอกาสมันมาเราก็ต้องคว้าแล้วครับตอนนั้น จริงๆก็คือนำเสนอสิ่งที่แบบเป็นความจริงนะตรงนั้นอะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างในมุมมองที่แบบบางคนอาจจะไม่ได้สังเกตเห็นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เราเข้าใจว่าโอเค พื้นฐานของนักกีฬาแต่ละคนหมายถึงว่าธรรมชาติของนักกีฬาแต่ละคนมันเป็นแบบไหนเราก็จะเข้าใจว่าโอเคเราต้องไปตรงนั้นในเวลาไหนเพื่อที่จะได้สิ่งที่เราอยากได้หรือเราคิดไว้แล้วครับ หนึ่งก็มันก็ต้องเป็นแบบ ผลงานที่มันมีหนึ่งอะครับแต่แบบ อย่างอื่นก็คือเรื่องในเรื่องของการแบบอยู่กับทีมในการทำงานร่วมกับทีมอะไรเงี้ยครับ ซึ่งอันนั้นมันจะเป็นความยากอีกอย่างหนึ่งที่แบบมันไม่สามารถที่แบบไม่ใช่ว่าเข้าไปแล้วแบบ จะทำอะไรก็ได้มันต้องแบบคำนึงว่าทีมต้องการแบบไหนทีมพร้อมที่จะให้เราถ่ายตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยครับการเข้าหาคนในทีมในเวลาต่างๆครับอย่างเช่นวันตอนวันบอลแพ้วันที่แบบวันที่ไม่ได้เป็นวันที่ดีของทีมเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับเราจะควรจะทำแค่ไหนหยุดแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ละกีฬาเนี่ยมันมีความเฉพาะตัวของมันนะฮะอย่างคนที่ถ่ายฟุตบอลมันก็ควรจะเข้าใจเกมฟุตบอลก่อนกติกาพื้นฐานอะไรเงี้ยครับ ก็ไม่ต่างกับการถ่ายกีฬาชนิดอื่นก็ต้องเรียนรู้กีฬานั้นๆก่อนนะครับก่อนที่จะไปถ่ายทำทำการบ้านในเรื่อง กติกานู่นนี่นั่นว่ามันจะเกิด moment อะไรณตอนไหนอะไรเงี้ยครับอย่างฟุตบอลมันก็ เราอยู่กับมันตั้งแต่เด็กอะครับมันก็เลยพอเข้าใจว่าโอเคมันเล่นอย่างนี้มันมีจังหวะประมาณนี้เราน่าจะได้ตรงนั้นตรงนี้ณเวลาไหนอะไรอย่างเงี้ย ความฝันจริงๆมันก็น่าจะเหมือนกับแฟนบอลหรือว่าคนไทยทุกคนนะครับคืออยากเห็นทีมของตัวเองไปฟุตบอลโลกอะไรครับครั้งหนึ่งในชีวิตที่แบบได้ก้าวไปในฟุตบอลโลกอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างเอเชียนคัพ เอ เอฟ เอฟคัพนู่นนี่นั่นเราก็คือเราก็ผ่านมาหมดแล้วเราก็เหลือแค่ก้าวเดียวจริงๆก็คือแบบฟุตบอลโลกครับถ้าวันหนึ่งได้ได้ไปยืน ตรงนั้นกับทีมชาติไทยมันก็น่าจะเป็นแบบ สุดยอดของความฝันแล้วครับ รูปแรกก็เป็นตอนเราเราฉลองแชมป์ เอ เอฟ เอฟ ครับปี สองพันยี่สิบ ที่สิงคโปร์ตอนนั้นเป็นทัวร์นาเมนต์แบบปิดอะครับที่ทุกคนต้องแบบโดนขังอยู่ในโรงแรมครับเป็นเวลาระยะเวลาหนึ่งเดือนนะฮะคือทุกคนไม่สามารถออกไปเจอโลกภายนอกได้เลยแล้วสุดท้ายทุกคนก็โอเคคว้าแชมป์กลับมาบ้านได้สำเร็จอะครับ มันเป็นการแบบฉลองแชมป์ในสนามที่มันมีแฟนน้อยมากอะแทบจะไม่มีแฟนเลยดีกว่าแล้วแบบแล้วก็ทุกคนแบบฉลองแชมป์ด้วยแบบ ทุกคนผ่าน moment ที่แบบมันมันค่อนข้างอึดอัดอะเพราะด้วยความที่เราอยู่ในในในโรงแรมอย่างเดียวในช่วงเวลานั้นนะฮะมันก็เลยแบบ พอคว้าแชมป์มาได้ทุกคนก็รู้สึกว่าปลดล็อกครับรูปที่สองตอนพี่มุ้ยยิงเข้าน่าจะ เอ เอฟ เอฟ สองพันยี่สิบสอง ก็เป็นจังหวะที่พี่มุ้ยหันไปไปเยครับแล้วก็มันเป็นข้างหลังเป็น background ธงชาติไทยอะทั้งผืนครับอีกรูปถ้านึกได้ก็จะเป็นรูปที่จังหวะที่วันนั้นจำไม่ผิดนะที่เช็คยิงพลาดแล้วทุกคนเข้าไปปลอบอะเรารู้สึกว่าเออเนี้ยมันคือแบบความเป็นทีมของเราอะไรเงี้ยเราไม่ได้แบบทิ้งใครไว้อะไรเงี้ยต่อให้ใครจะพลาดในจังหวะไหนก็ตามแต่ทุกคนก็ยังเป็นทีมครับ ในฐานะช่างภาพเหรอครับคือใน moment นั้นๆน่ะมันจะมีอารมณ์เข้ามาร่วมอยู่แล้วครับไม่ว่าจะแบบวันที่เราชนะวันที่เราแพ้ การที่เราแบบอยู่ในช่วงเวลานั้นแล้วเราเก็บเวลา moment นั้นได้อะ มันจะไม่มี moment ไหนมาแทนที่ moment นั้นได้อีกอะครับคือมันจะเกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวอะเราคิดว่าอันนี้เป็นเป็นใจความที่ช่างภาพควรทำฮะ ใช่ครับ จริงๆอุปกรณ์ค่อนข้างสำคัญมากครับคือเราจะเปรียบอย่างนี้เสมอคืออุปกรณ์เหมือนเหมือนรถแข่งคันหนึ่งช่างภาพก็เหมือนนักแข่งรถคันหนึ่งอะถ้าเรามีอุปกรณ์ดีแน่นอนเราน่าเราจะไปได้ไวขึ้น อาจจะเข้าเส้นชัยได้ไวขึ้นกว่าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย แต่การที่จะมีอุปกรณ์ดีก็ต้องมีคนที่ควบคุมอุปกรณ์ดีด้วยเช่นกันอะไรเงี้ยครับ คิดว่าอุปกรณ์เป็นปัจจัยสำคัญเลยครับต่อให้นักแข่ง เอฟ วัน ไปอยู่ในสนามแต่ขับรถตุ๊กๆอ่ะมันก็ไม่มีทางชนะรถ เอฟ วัน ที่อยู่ในสนามนั้นได้อะอย่างเช่นตอนนี้เราได้โซนี่มาเป็นผู้สนับสนุนของทีมชาติไทยครับ มันทำให้เหมือนแบบเรามีอุปกรณ์ที่ดีที่สุด มาอยู่ในมือฮะก็อย่างเช่นแบบในเรื่องของการโฟกัสของโซนี่ความไวชัตเตอร์ของโซนี่ซึ่งทำให้เราสามารถที่เก็บ moment ที่สำคัญสำคัญได้แล้วก็มันทำให้ความพลาดมันน้อยลงไปครับโอกาสที่เราจะพลาดภาพหรือ moment นั้นๆมันน้อยลงไปมันทำให้โอเคเราจะมีสิ่งที่เกิดขึ้นในสนามเป็น moment สำคัญหลายๆอย่างมันครบมากยิ่งขึ้นนะฮะ จริงๆ ถ้าในนามของทีมชาติไทยอะครับเรารู้สึกว่าแบบมันมีความ challenge อยู่ตลอดเวลาครับอย่างเช่นโอเคมีนักนักกีฬาคนใหม่เข้ามาหรือว่าในแมตช์ต่อๆไปที่จะต้องเจอต้องเดินทางไปเจอแบบสภาพอากาศหรืออะไรที่มันแตกต่างจากบ้านเราอย่างเงี้ยมันทำให้รู้สึกว่ามันคือความ challenge ของเราในการทำงานแบบบางทีไปเจอสถานการณ์ที่แบบโอเคอย่างล่าสุดเราไปเกาหลีอย่างเงี้ยก็คือ อินเทอร์เน็ต มันไม่สามารถใช้ได้เลยอะไรเงี้ยมันมันจะเป็น challenge ที่แบบเอ้ยเราจะทำไงให้รูปมันกลับมาให้เห็นให้แฟนบอลได้เห็นได้เห็นใน moment ที่มันเกิดขึ้นที่สนามว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างในในมุมมองของเราอะไรเงี้ยจากนี้ต่อไปกี่ปีถ้าถ้าทีมชาติต้องการอยู่เราก็พร้อมที่จะทำงานให้ทีมชาติครับ